นายเจตศรีดี ในนามประธานกลุ่มแปลงใหญ่ปั๊มน้ำมันตำบลย่านซื่อ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กรมส่งเสริมการเกษตร ได้มีโครงการส่งเสริมกับเกษตรแปลงใหญ่ และทางผู้ใหญ่บ้านได้มอบหมายให้กับผมเป็นผู้รวบรวม สมาชิก ที่ปลูกปาล์มน้ำมันเพื่อขอเข้าร่วมโครงการ กับกรมส่งเสริมการเกษตรเข้าร่วมโครงการทั้งหมด สี่สิบสอง ราย มีพื้นที่เพาะปลูกทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่ หลังจากนั้น ได้มีหน่วยงาน ของภาครัฐในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาให้ความรู้ได้อย่างดีในระดับหนึ่ง สามารถตอบโจทย์ของ การเข้าร่วมโครงการ ห้า ข้อ ข้อที่หนึ่ง เกษตรกรสามารถลดทุนลดต้นทุนการผลิต สอง การเพิ่มผลผลิต เก็บเกี่ยว ผลผลิตอย่างมีคุณภาพ สี่ การบริหารการจัดการ ภายในกลุ่ม ข้อที่ห้า ในเรื่องของ การเชื่อมโยงตลาด ในข้อนี้ทางกลุ่มเองก็ยังไม่ได้ดำเนินการ เพราะยังขาดงบประมาณและก็ ขาดเครื่องไม้เครื่องมือในการ จัดการตรงนี้ก็เป็นที่มาที่ไป ของการขอโครงการต่อเนื่อง ก็คือโครงการ ยกระดับแปลงใหญ่เพื่อเกษตรสมัยใหม่ และเชื่อมโยงตลาด โครงการ ยกระดับแปลงใหญ่ทางกลุ่มให้ของงบประมาณในวงเงิน สามล้านบาท โดยแยกออกเป็นกิจกรรมหลักๆ สองกิจกรรม ก็คือ หนึ่ง กิจกรรมลานเทเพื่อรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรมีวัตถุประสงค์ หลักๆก็คือ ต้องการ ช่วยให้เกษตรกร สามารถรวบรวมผลผลิต และก็นำไป ขายให้โรงงานโดยตรง โดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าพ่อค้าคนกลาง เกษตรกรเองก็สามารถ ขายปาล์มในราคาที่เป็นธรรม เงินปันผลและก็ เงินเฉลี่ย รายปีเป็นค่า ตอบแทนตรงนั้น ในส่วนที่สองนะครับ ก็เป็นส่วนของการ ผลิตปุ๋ย มีทั้งปุ๋ยเคมีและก็ปุ๋ยอินทรีย์ ส่วนนี้จะเป็น ส่วนที่ช่วยให้เกษตรกร สามารถลดต้นทุน ในการผลิตลงได้ ราคา การจำหน่ายปุ๋ยในส่วนของสมาชิกเราก็จะมีส่วนลด เกษตรกร สามารถขายผลผลิตปาล์มน้ำมันเพิ่มขึ้นในกิโลกรัมละ ห้าถึงสิบ สตางค์ เมื่อเปรียบเทียบกับการเททั่วไป ตัวเกษตรกรและสมาชิกในกลุ่ม อีกประมาณ ห้าถึงหกสิบ คน จะได้รับผลประโยชน์ครับผมในนามของประธานคณะกรรมการบริหารกลุ่มแปลงใหญ่ ปาล์มน้ำมันตำบลย่านซื่อ ก็ขอให้คำมั่นสัญญากับท่านทั้งหลาย ว่า จะบริหารงาน ด้วยความโปร่งใส ซื่อสัตย์ และตรวจสอบได้ในส่วนของการดำเนินดำเนินงานในภาคธุรกิจบริหารให้ดีที่สุดให้เกิดความเป็นธรรมกับสมาชิก ทุกๆท่าน ขอขอบคุณกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมส่งเสริมการเกษตร ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เกษตรจังหวัดตรัง เกษตรอำเภอกันตัง และก็เกษตรตำบลผู้รับผิดชอบ รวมทั้ง เจ้าหน้าที่ ของสำนักงานเกษตรอำเภอกันตังทุกๆท่าน และก็ขอขอบคุณไปยังคณะกรรมการ บริหารโครงการ ทั้งระดับอำเภอและระดับจังหวัดก็ต้องขอขอบคุณมากครับ